ฉันไม่รู้จ้าฉันมาจากตะเข็บชายแดนจ้า
อ๋ออย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยผมก็มุดตะข่ายมา
<laughs> มุดตะข่ายมาเหมือนกันนะจ๊ะ
ผมเห็นเป็นรูผมมุดมาเลย
เอากบออกมาด้วยไหมจ๊ะในนั้นมันมีกบตัวใหญ่ด้วยนะจ๊ะแต่ว่าฉันหยิบมาไม่ทันจ้ะฉันวิ่งออกมาก่อนสะบงมันเกะกะ
โอ้โหมวยแต่หยิบก็ไม่รอดดิ พี่มาค่ะอ๋อของเขานี่หว่า
อย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใครเข้าใจไหมครับ
พี่มาทำอะไรเนี่ย
นี่ค่ะตะเข็บมาจ้าแล้วก็มาหาร้านก๋วยเตี๋ยวจ้าแต่ว่าร้านก๋วยเตี๋ยวยังไม่หาจะไม่หาเจอเลยจ้าตอนนี้
ไม่กินนะก๋วยเตี๋ยว
ต้องกินแล้วจ้าหิวจ้า พี่สาวพี่ชายจะไปไหนกันจ้า
จะไป จะพูดเลเวลจะพูดเลเวลมันยากๆ
มาด้วยกันไหมจ้าเนี่ย
จะไปเลเวล
ไม่รู้จักครับ
ไปไหนกันจ้า
มันขึ้นรถผมมาจ้ะ
รถกูหรือเปล่า
จะขึ้นยังไงจ๊ะสิ่งของ
จะไปด้วยไหม
ไม่เป็นไรจ้ะพี่ชายไปกันเลยจ้ะฉันเดินจ้ะ
แล้วจะไปเดินไปไหนละจ๊ะ
เดินตลอดจ้ะเดินทั้งวันเลยจ้ะ
ไม่เหนื่อยละจ๊ะ
ไม่เป็นไรจ้ะซีนแล้วจ้ะ
อันนี้ชุดอะไรจ๊ะ
ชุดอะไรนะจ๊ะเขาเรียกปกติเขาเรียกชุดอะไรกันจ๊ะทีนี้
เสื้อผ้า
ใจจ้ะเสื้อผ้า
จ้ะ
เจอได้เยอะเลยจ้ะไม่น่าทำเลยจ้ะก็ตอบได้เลยจ้ะพี่ชายเดินทางปลอดภัยนะจ๊ะ
สปาร์ต้าลง
ไม่เดินก็ขับ
ถ้าไม่อยากกินบาเลต้า
ขับรถปลอดภัยนะจ๊ะ
โอเคเดินปลอดภัยเดินกัน
ยืนเรียงกัน3ตัวแบบเนี้ย
พี่ชายเขาเป็นอะไรหรือ
ขออนุญาตยิงแบบว่าทิกแท็กโททะ
ปะไปกินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันปะ
ถือดึงเฮถือดึง
ทะทะเฮทะทะเฮเฮทะซึทะโกกะเคคะโกตะปะเฮ
จะไปไหนจ๊ะ
ไปกินก๋วยเตี๋ยวจ้ะก๋วยเตี๋ยวไม่
มันไม่มีกระเตียวจ้ะฉันหามาทางร้านเลยจ้ะ
ไม่มีอะไรครับ
ทางเมืองเลยจ้ะมันไม่มีกระเตียวจ้ะ
ตำรวจมาทำอะไรของเขานี่หว่าครับตำรวจมาทำอะไรผมเจอผู้หญิงคนนี้เขาเดินหลงทางตำรวจช่วยไปส่งสอนอหน่อยดิเป็นต่างดาวอ่ะแล้วไม่ได้ทำอะไร
เอ้า
อะไรวะนะ
เอ้า
เมื่อกี้ขอโทษทีนะครับพอดีโดนตลอไล่ดีไม่ดีไม่ชน
ไม่เป็นไรครับ
ขอโทษ
ว่าแต่พี่ไปกินก๋วยเตี๋ยวกับพวกผมไหม
เออสบายดีจ้ะ
อะไรนะ
ไปกินก๋วยเตี๋ยวกับพวกผมไหม
กินก๋วยเตี๋ยวไม่ได้ติดงานนำอยู่
โอเค
เจอครับเจอครับ
บอกเป็นยัง
เรา
พี่แล้วเพื่อนแล้วแขนพี่ไปเดินโดนอะไรมา
นอนทำหนังสือพี่มาจ้ะ
ว่าแต่เพื่อนพี่ไปไหนหมดแล้วอะ
ไม่มีเพื่อนจ้ะฉันอยู่คนเดียวจ้ะ
ไม่แปลก
เจอกันครับเจอกันครับไปเรเบลก่อน
รถอยู่นู่น
เดินไปแล้วจ้ะ
พี่เดินไปเรเบลกับผมไหม
จะเดินไปจริงๆแล้วจ้ะ
จ้าจ้ะ
จะไปก็ไปจ้ะแต่จะไปเป็นเพื่อนจ้ะ
ลืมล็อกรถ
อ๋อ
พี่สาวคนสวยชื่ออะไรจ๊ะ
มันต้องยืมรถไม่ใช่
โซดานี่เหล้าขาวใช่ไหมจ๊ะ อันนี้น้ำแข็งใช่ไหมจ๊ะ ไม่น่าเล่นเลยจ้ะขอโทษจ้ะ
ให้มึงไปเอารถมาไอ้สัตว์มึงไปล็อกรถทำเหี้ยอะไร
ไม่ไปเอารถ
เดี๋ยวรถหาย
เอารถมาเขาจะเดินคนเดียว
ว่าแต่จะเดินเจ็บกับฉันจริงๆแล้วจ้ะ
ก็ไปเรเบลไงไปดิ
ไปได้จ้ะปะแล้วไม่เบื่อเหรอจ้ะเดินอย่างเงี้ย
ทำไมเบื่อแล้วจ้ะฉันเดินไปเรื่อยๆจ้ะฉันเดินมาจากตะเข็บชายแดนฉันก็ปกตินะจ้ะฉันก็เดินแบบนี้จ้ะ
แล้วไม่มีงานทำเหรอจ๊ะ
ฉันไม่มีอะไรทำเลยจ้ะฉันไปนั่งขอทานอยู่คนที่ดีใจดีอยู่นะจ๊ะให้มาตั้ง100 กว่าบาทเลยใครเป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะไปหาหมอไหมจ๊ะ
เป็นไรวะไอเลี่ยน
ทำไมพี่เขาเดินคาทางอย่างนั้นนะจ๊ะ
นี่จะเอาจริงๆเหรอจ๊ะ
ฉันเดินได้จ้ะถ้าพี่จะเดินกันด้วยฉันก็เดินจ้ะฉันก็เดินไปปกติจ้ะ
โอเคโอเคตูดเริ่มเบี้ยว
พี่เขาคารักแล้วนะจ๊ะเขาไม่ชินกับการเดินหรือเปล่าจ๊ะ
น่าจะใช่จ้ะมาไม่เคยเดินเลยจ้ะ
ฉันอาจจะเดินไวหน่อยนะจ๊ะเพราะว่าฉันเดินบ่อยแล้วจ้ะอันนี้มันเข็นได้ไหมจ๊ะเราเข็นกันไปได้ไหมจ๊ะ
โอเคเราเป็นเด็กละ
มันเข็นได้จ้ะมันเข็นได้จ้ะมันเข็นได้จ้ะ
เอ้ยเอายืนเลยแม่นาคยืนเลยเข็นให้
ขอยืนอยู่ตรงนี้นะจ๊ะมันเข็นได้ไหมจ๊ะมันเข็นมันพอจะเข็นได้ไหมจ๊ะ
ไม่เข็นแม่นาคไป
เข็นออกก่อนดี
สามัคคีชิบหายไอ้เหี้ยสวยสวยพอเออไป
ฉันรู้สึกว่าฉันไม่ได้อยู่บนรถเข็นแล้วนะจ๊ะตอนนี้
หนักเลยเหี้ย
ฉันมาเดินไปดีกว่าจ้ะก่อนที่มันจะไม่ถึงจ้ะ
นี่เราจะเดินไปจริงๆหรอ
ฉันต้องทำพวกพี่จ้ะฉันเฉยๆอยู่แล้วจ้ะฉันเดินตลอดอยู่แล้วจ้ะฉันเดินจนส้นสูงจะหักอยู่แล้วจ้ะทำไมเขาดูเทกันจังเลยจ้ะ
ว่าแต่พี่อายุเท่าไหร่นะ
อายุมากก็ไดโนเสาร์จ้ะ
โอ้โห
แล้วเขาเดินกับหนูจริง
เอ้ยเอาดีๆนะเราที่เดินกันไปจริงๆบอก
ไม่มีใครห้ามใครนะจ๊ะ
จะไม่มี
มันจะไม่ห้ามจริงๆนะจ๊ะจะไปกันหมดนี้เลยนะจ๊ะ
ใช่ไปกับพี่สาวไง
ฉันไปเป็นเพื่อนจ้ะถ้าพวกพี่ไปฉันก็ไปจ้ะแต่ถ้าพวกพี่ไม่ไปฉันก็ไม่ไปจ้ะ
อุ้ยเอ้ยคนรู้จัก
ผมอยากได้รถครับไอ้ผมไม่อยากเดินครับไอ้ผมจะนั่งรถไปครับไอ้พอจะไปส่งผมได้ป่ะไอ้
ได้ครับได้
โอเคครับไอ้มาครับไอ้ไปก่อนก่อนแรกเลยเนาะ
ทำไมพวกพี่ไปเดินพวกพี่ไม่ขับรถกันไปละจ๊ะฉันก็จะเดินไปเป็นเพื่อนจ้ะถ้าเกิดว่าพวกพี่ขับรถฉันก็จะเดินไปรอที่นู่นจ้ะ
มึงเอาหรือเปล่า
อะไรเอาไหมเอาไหม
อะไรนะโจรละจ้ะ
เอามาเอามา
อาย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 า
พวกฉันไม่มีรถจ้ะพวกฉันไม่มีรถจ้ะอย่าปล้นพวกฉันจ้ะ
อย่าปล้นผมเลยครับไอ้
ฉันไม่มีเงินสักบาทเลยจ้ะอย่าปล้นพวกฉันเลยจ้ะฉันไม่มีอะไรเลยจ้ะ
ยา อ๋อโทษพี่โทษแต่ว่าพี่จะมาปล้นพี่ขอโทษ
ฉันกลัวจ้ะฉันกลัวจ้ะอย่าปล้นฉันเลยจ้ะฉันไม่มีตังค์เลยจ้ะ
ผู้บ่าวครับผู้บ่าวเอ้ยผู้สาวครับ
ว่าจะได้จ้ะ
ผู้สาวชื่ออะไรครับ
ชื่อทองเรืองจ้ะทองเรือง
แค่นั้นนะพี่ชายครับพี่ชายครับ
พี่ครับ
แล้วเขาไม่ไปเอารถขับกันไปวะ
ไปด้วยได้ไหมครับ
ผมไปด้วยได้ไหมครับโอ้
ขอโทษครับ
ขอโทษครับขอโทษ
ขอโทษครับ
บอเป็นยังครับ
ระวังรถชนจ้ะระวังรถชนจ้ะ
ผู้ยิ่งพี่ผู้ยิ่ง
อย่าขวางครับอย่าขวางทางครับอย่าขวางทางครับอย่าขวางทางครับ
พี่ผู้ยิ่งไปรอนู่นเลยได้ไหม
ได้เลยจ้ะได้เลยจ้ะ
โอเคเดี๋ยวกันเราไปพี่ไปเลเบลหน่อยไหมครับพี่และพี่จะไปไหนอ่ะโอ้โหพี่
ถ้ามันเหนื่อยพวกพี่ไปเอารถกันมาเลยนะจ๊ะฉัน
ไม่ทันแล้ว
มันยังทันอยู่นะจ๊ะมันยังไม่ถึงครึ่งทางเลยนะจ๊ะ
ไปเดินก็ได้จ้ะ
นั่นไงผู้สาวครับ
จ้าจ้า
บาไส้ครับผมคุยกับผู้สาวข้างหน้าครับ
อ้าวไอ้
ผู้สาวครับ
ไง
ผู้สาวมีแฟนยังครับ
มีแล้วนี่ไง
โอ้
พี่สาวจะ
พี่มาด้วยกันไม่ใช่ไหมพี่ชายมาด้วยกันไม่ใช่แล้วจ๊ะ
ใช่จ้ะ
พูดอะไรครับนะทำไมเขาเดินไววะกูนี่พี่สาวครับพี่สาวเดินไวกว่าผมวะ
มันเป็นความคุ้นเคยจ้ะมันเป็นความคุ้นเคยจ้ะ
พี่สาวไม่เจ็บเท้าเหรอครับพี่สาว
เห็นเดินปกติมาแล้วจ้ะฉันวิ่งได้นะจ๊ะ
วิ่งไหมวิ่งไหม
ถ้าฉันวิ่งฉันก็วิ่งได้จ้ะแต่ว่าฉันชอบเดินจ้ะ
ฉันชอบเดินแล้วมันผิดหรือไงอ่ะ
ฉันรักในเสียงดนตรีพวกพี่ไปพาวรถกันไหมจ๊ะเดี๋ยวฉันไปรอที่นู่นจ้ะ
โอเค
เพื่อนพี่ไปพาวรถกันแล้วจ้ะไปหมดแล้วจ้ะเดี๋ยวฉันจะวิ่งไปรอที่นู่นจ้ะ
ได้ครับ
ฉันไม่ได้คุยกับพี่หรอกจ้ะฉันรู้อยู่กันสองคนจ้ะ
ผมก็กลัวๆอยู่ครับ
เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นจ้ะ
ไม่เจอได้ป่ะครับผมกลัวพี่ครับ
ไม่เจอก็ได้จ้ะไม่เป็นไรจ้ะ
ผมกลัวพี่ครับ
โดยสบายดีจ้ะ
ผมกลัวพี่ครับ
ฉันไม่ใช่พี่จ้ะ
ผมกลัวพี่ครับพี่อย่ามาใกล้ผมนะครับ
ไม่เป็นไรจ้ะไม่เป็นไรจ้ะ
เจอกันนะครับพี่แต่ผมไม่เจอพี่ดีกว่านะครับ
โดยสบายดีจ้ะโดยสบายดีจ้ะ
ไม่เจอได้ป่ะครับ
คุยกับใครจ้ะ
คุยกับพี่นะครับ
ไม่อยากเจอแต่คุยไม่หยุดเลยจ้ะ
โอเคครับพี่บ๊ายบายครับพี่
1 minute 37 seconds later.
ถึงแล้วมาละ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 
เฮ้ย what
โดยสบายดีจ้า
Who are you
พี่มาถึงแล้วเหรอเนี่ย
เอาไผ่นี่
นานมากเลย
เอา
ถึงตอนไหนดิพี่
บักกะเตียว
กูลืม
มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยผมยืนตั้งนานละ
ยืนนานมากเลย
อ๋อ
ผมก็ว่าอายุ
หนูลืมสำเนียงเลย
ผมรอพี่แบบนานมากอ่ะ
ฉันว่าฉันมาถึงก่อนนะจ๊ะฉันไม่ได้มาถึงก่อนเหรอ
อ๋อผมมาช้านิดเดียวขอโทษครับยืนขาหักแล้วนะอ๋อเปล่าครับพี่กระเตียวโอเคครับพี่แล้วจะไปยังไงต่อพี่กระเตียวเราเดินมาทำไมเรเบลเนี่ย
แต่ก็นางก่อนจ้ะ
พี่ ผมมีอะไรทำแล้วกลับเข้าเมืองกันพี่
ใช่
นั่นน่ะสิ
พี่กลับเข้าเมืองไหมพี่
จะให้ฉันวิ่งฉันให้ฉันวิ่งเข้าเมือง
รออะไรอ่ะ
ใช่พี่
ป่ะพี่ลุก
รอเล่น
กันพี่
พี่กระเตี๋ยวอย่าไป
หยอกเล่นพี่
ไม่ให้ฉันไปนะจ๊ะถ่ายรูปฉันทำไมจ๊ะเมื่อกี้ถ่ายรูปฉันหรือเปล่าจ๊ะ
ผม
ไม่ได้ถ่ายครับ
พี่ข่าวถ่ายครับพี่งอกนั่นนะพี่งอกไปถ่ายรูปเขาทำไมเดี๋ยวก็โดนผิดกฎหมายนะพี่งอก
อ๋อเหมือนเสียงคุณครับ
มันต้องได้รับอนุญาตก่อนนะพี่งอกไม่งั้นผิดกฎหมายพรบคอมพิวเตอร์ 2.5 2.1 ครับ
จอนสุดท้ายนั้น PM หรือเปล่าจ๊ะ ทำไมคนเยอะจังเลยจ๊ะที่นี่ฉันไม่เคยมาเลยจ้ะ
อ๋อตรงนี้มันคือโรงพยาบาลพี่
โรงพยาบาลละจ๊ะ
ใช่ครับ
รักษาได้ไหมจ๊ะ
ไม่ได้ครับต้องไปเรเบลครับ
ต้องไปเรเบลแล้วจ๊ะถึงจะรักษาได้แล้วจ๊ะ
ใช่ครับใช่ครับ
เสร็จธุระเราหรือยังจ๊ะหรือว่าเพิ่งจะมาถึงกันตอนที่ฉันมาถึงจ๊ะ
ผมไม่ผมมาถึงนานแล้ว
มาถึงพร้อมกันเลยจ้ะ
ฉันก็มาฉันก็วิ่งเร็วแล้วนะจ๊ะ
ใช่จ้ะ
น่าจะมาถึงพร้อมกันพอดีจ้ะ
ไปอยู่
แต่เจ้าซื้ออย่างนะ
ได้เจอบอสบ้างไหม
บอสไหนเนี่ย แปะ พี่กระเตียวเป็นบอสเขาหรือเปล่าพี่กระเตียว
ฉันไม่รู้จ้ะฉันมาจากตะเข็บชายแดนจ้ะ
อ๋ออย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยผมก็มุดตะข่ายมา
มุดตะข่ายมาเหมือนกันนะจ๊ะ
เห็นเป็นรูผมมุดมาเลย
เอากบออกมาด้วยไหมจ๊ะในนั้นมันมีกบตัวใหญ่ด้วยนะจ๊ะแต่ว่าฉันหยิบมาไม่ทันจ้ะฉันวิ่งออกมาก่อนสะบงมันเกะกะ
โอ้โหมวยแต่หยิบก็ไม่รอดดี
แต่ว่าตอนที่ฉันเข้ามาตำรวจล้อมกันฉันเต็มเลยจ้ะ
ผมก็ล้อมเหมือนกันแต่ผมรอดมาได้
รอดมาได้ยังไงจ๊ะเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมจ๊ะ
นั่นไงยาว
คิดออกไหมจ๊ะไปรอไปคิดที่บ้านก่อนก็ได้นะจ๊ะพรุ่งนี้มารอก็ได้จ้ะ
ได้จ้ะ แล้วพี่รอดมาได้ยังไงจ๊ะ
ฉันข้ามตะเข็บชายแดนมาแล้วฉันก็เจอต้นกล้วยจ้ะฉันก็พลุงพลังแล้วฉันก็ไหว้ต้นกล้วยจ้ะฉันบอกว่าขอให้ผ่านจากตรงนั้นมาได้ไหมจ๊ะขอให้ผ่านจากตรงนี้เข้าตะข้ามตะเข็บชายแดนมาให้ได้แล้วฉันจะใส่ชุดไทยจ้ะ
เอ้าไหนบอกไม่รู้จักชื่อชุด
เขาบอกว่าเป็นชุดไทยนะฉันก็ไม่รู้จ้ะว่าชุดไทยหรือชุดไทยแต่มันใส่แล้วฉันมันชุดชั้นเลยจ้ะ ตอนนี้มันเป็นชุดชั้นไปแล้วจ้ะ
ก็กลายเป็นเสื้อผ้าเลยใช่ไหมจ๊ะ
ใช่จ้ะมันเป็นเสื้อผ้าใช่ไหมจ๊ะตอนนี้เขาก็เรียกเสื้อผ้ากันใช่ไหมจ๊ะ
ฉันเหนื่อยบ้างไหมจ๊ะ
ฉันเหนื่อยเหมือนกันจ้ะแต่ฉันก็เหนื่อย ฉันก็เหนื่อยจ้ะแต่ว่าฉันพยายามจ้ะฉัน
พยายามเดิน
พยายามวิ่งจ้ะฉันกลัวทุกคนจะรอจ้ะ
ผิดมุกซะโอเคครับไม่เป็นไรครับ
จะเล่นอะไรโยนมาให้ดีๆหน่อยนะจ๊ะพอดีรับไม่ทัน
เหมือนกันครับไปทันเหมือนกันครับมูโยนมั่วๆครับ
เราจะทำอะไรกันที่นี่จ๊ะเห็นพี่บอกว่าจะมากันที่นี่ฉันก็มาที่นี่ด้วยจ้ะ
รอเล่น airdrop ครับ airdrop you know airdrop
พี่ไปด้วยไหม
ไปฉันไปไม่ได้จ้ะฉันไปไม่ได้จ้ะฉันไม่มีบัตรคนประเทศนี้จ้ะ
อ๋อเป็นตังเอ้ยเปล่าพี่เสื้อขาวไม่พี่หัวขาวไม่มีอะไรพวกผมเป็นต่างด้าวพี่
เป็นต่างดาวกันหมดเลยจ้ะตรงนี้แหกตะไคร่กันมาทุกคนเลยจ้ะ
ครับ
คนที่นี่เยอะจังเลยเขามาทำอะไรกันจ๊ะ
ตอนโดนปล้นนะพี่กระเตียว
ฉันมันมีอะไรให้พ้นแล้วจ้ะ
พี่หัวขาวมีอะไรล่ะจ๊ะ
มีอะไรหรือเปล่าจ้าตรงนี้มีแต่คนจะไปกินกระเตียวจะมากินกระเตียว
นี่เด็กเด็กพี่หรือปะที่พี่บอกอะพี่แบบเลี้ยงผู้ชายอะไรอะ
ฉันไม่มีผู้ชายจ้ะ
อ๋อ
ใครบอกฉันมีผู้ชายฉันไม่มีผู้ชายจ้ะฉันดูเป็นคน
เอ้ยเอ้า แผลหายไปแล้ว
ดูเป็นคนเจ้าชู้ขนาดนั้นเลยจ้ะ
ขอเขาให้ดอกไม้พี่กระเตี๋ยวด้วยอะ
เขาให้ฉันละจ้ะเขาไม่ได้จะไหว้แม่ตานีแล้วจ้ะ
อ๋อทำไมเป็นงั้นไม่ใช่ตานีดิน่ารักจะตาย
ว่าแต่พวกพี่อยู่ครอบครัวไหนกันจ้ะเนี่ย
ไม่มีครอบครัวจ้ะ
ไม่มีครอบครัวเราอยู่ด้วยกันได้ยังไงจ๊ะ
เพิ่งมุดลวดมาเลยจ้ะ
มุดลวดกันมา
ดูนางพม่าคนนั้น
ไม่รู้จะไปไหนแล้วนี่เลยมาเจอพี่ก็เลยชวนพี่มาด้วยจ้ะ
ประทับใจเลยจ้ามาเจอกันครั้งแรกแบบ first impression แล้วก็คือ first impression แล้วก็คือแบบว่าประทับใจเลยจ้ะ
พี่แรปปะเนี่ย
ไม่เข้าใจเลย
Is percent what is ไม่รู้เรื่องอะพี่คืออะไรพี่เป็นชกเป็นชันอะไร
แปลว่าอะไรพี่
I don't know อะพี่
เมืองขึ้นฉันเขาบอกว่า first impression first impression จ้ะ
First impression อ๋อ อะไรเพิดเพิดนะพี่อะไรนะ
first impression จ้ะ first impression
อ๋อ first impression มันแปลว่าประสบการณ์ที่เราได้ ใช่ไหมใช่เลยใช่เลยพี่ก็เตี๋ยว
ได้ไงอ่ะ
คืออะไรอ่ะพี่ I don't know อ่ะ
พี่ไม่รู้จัก first impression กันเลยจ้ะ
I don't know จ้ะเรียนภาษาอังกฤษมา3 ปี
เขาออกเสียงเขาออกเสียงกันยังไงนะจ๊ะแป๊บนึงนะจ๊ะฉันนึกก่อนนะจ๊ะตอนนั้นคุณครูเขาสอนจันชอนตาน้อยจ้ะตอนจันตาน้อยฉันคุณครูเขาก็สอนกันจ้ะ
พูดได้คำ เชอ teacher แมนบอ teacher
teacher จ้ะ teacher teacher จ้ะคนนั้นเขาบอกว่า
โอเคโอเค จังไดว่าจังได
Good morning teacher how are you today จ้ะเขาบอกอย่างนี้เลยจ้ะ
I'm fine may I go to the toilet please แมนบอแบบนี้แมนบอ
ถูกเลยจ้ะแบบนี้เลยจ้ะเขาบอกว่า
ว้าย
how are you today จ้ะ
จักคือกันล่ะ
แมคโดนัล
อร่อยไหมล่ะไอ้สัส
ใช่แมนบอ
แมนถูกจ้ะถูกแบบนี้แล้วจ้ะ
คนเดียวกันป่ะนี่โรงเรียนเดียวกันป่ะครับนี่
คนละโรงเรียนแต่ว่าหลักสูตรมันน่าจะให้ใครกันอยู่จ้ะ
โรงเรียนผมวัด
ไม่มากก็น้อยจ้ะฉันว่า
ไอ้เนี่ยวัดมาเวิงอ่ะโรงเรียนผมอ่ะ
ฉันว่ามาคอจ้ะคนละทีแล้วจ้ะ
วัดมาเวิง
ถ้าเรียนด้วยกันน่าจะได้รู้จักกันอยู่จ้ะ
จังหวัด โอเคจ้ะ
ถ้ามีเพื่อนแบบนี้ก็น่าจะ
อาจจะคุยกันรู้เรื่องอยู่แมนบอ
ใช่จ้ะน่าจะชิพายตั้งแต่เด็กแล้วจ้ะ
โอเคจ้ะ ชิปหายยังไงอะไม่ชิปหายจ้าเราไปกันได้นะจ๊ะ
ชิพายเขาไม่ได้แปลว่ารู้สึกดีนะจ๊ะฉันเข้าใจผิดอีกแล้ว
น่าจะมา
ภาษาผิดผิดจ้ะ
อ๋อใช่ครับ
เพี้ยน
ใช่จ้ะ
เพี้ยนฉันขอโทษจ้ะฉันขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจจะพูดอย่างนั้นจ้ะมันไม่ดีนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวสวัสดีภาษาอังกฤษ
ไปกันเถอะ
ภาษาจีนผมก็เรียนมาเยอะนะจ๊ะ
เรียนมายังไงบ้างจ๊ะ
เศร้าเสียเหลาซื้อเสาเสื้อปิ้งนิ่ง
นิ่งนิ่งกันแบบไหนจ๊ะ
มันแปลว่ายินดีที่ได้รู้จักจ้ะ
ยินดีที่ได้รู้จักจ้ะอีกทีได้ไหมจ๊ะ
เสียเสียเราซื้อเสาเสือปิ้งนิ่ง
ปิ้งนิ่งแต่ละหลังปิ้งนิ่ง
เฮ้ย
เหมือนเพลงที่ฉันเคยฟังเลยจ้าแบบนี้เลย
ไม่ใช่จ้ะไม่ใช่จ้ะ
ผู้พี่จะไปไหนกันจ้าไปรอเล่น airdrop กันใช่ไหมจ้า airdrop มาแล้วจ้าพี่ไม่ไปแล้วจ้า
ยังไม่มาจ้ะ
ชาชนจ้า
โอ้พี่มีแก๊งกันเหรอคะ
ก็บอกเป็นประชาชนจ้ะ
เป็นประชาชนมันเป็นครอบครัวไม่ใช่นะจ๊ะอันนี้
ไม่ใช่จ้ะไม่ถึง10 คนจ้ะ
มีไม่ถึง10 คน
ใช่จ้ะ
ก็เลยเป็นประชาชน
ใช่จ้ะ
ฉันมีคนเดียวฉันยังไม่มีความเป็นคนเลยจ้ะตอนนี้
แล้วเอ้าแล้วกูคุยรู้เรื่องด้วยไงประเด็นชิบหายละถ้าเป็นคนน่ะดีแล้วจ้ะโอเคไหมจ๊ะ
ก็ดีแล้วจ้ะเป็นคนก็ดีจ้ะเป็นคนมีน้ำใจดีกว่าแรงน้ำใจถ้าจะเป็นคนแรงน้ำใจก็คือเป็นคนแรงน้ำใจแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนแรงจริงๆก็ต้องลดน้ำจ้ะ
แต่เจ็บที่ต่อฟิวมันมาจ้ะแต่พี่สาวจะไปไหนจ๊ะ
ฉันมากับพวกพี่นะจ๊ะฉันวิ่งตามพวกพี่มา
ผมลืมชื่อพี่แล้วจ้ะชื่ออะไรนะจ๊ะ
ฉันชื่อทองเหลืองจ้ะทองเหลือง
ชื่อทองเหลืองเหรอจ๊ะอ๋อแล้วเป็นพี่น้องกันหรือเปล่านี่
ใช่ทองพี่น้องกับใครจ๊ะ
ชื่อทองแดงจ้ะ
ใครทองแดงนะ
ฉันเองจ้ะ
ในทูมีดอยู่จ้ะ
Nice to meet you too
ฉันชอบสำเนียงฉันชอบสำเนียงภาษาปากีสมาเลยจ้ะมันดีมาเลยจ้ะ
ก็เรียนมาเยอะจ้ะก็เสียก็พ่อแม่เสียตังค์เยอะจ้ะ
ฉันก็ชอบเหมือนกันนะจ๊ะคนเรียนเยอะๆนะจ๊ะฉันไม่ค่อยมีตังค์ไปเรียนแล้วจ้ะ
ฉันนะเป็นลูกครึ่งอ่ะรู้ไหม
พี่เป็นลูกครึ่งอะไรแล้วจ๊ะ
พ่อเป็นมอญ
แม่
เป็นพ่อโฮมแล้วจ๊ะ
แม่มอนค่ะไม่ใช่จ้ะ
ฉันขอโทษ
ไม่มีอะไรจ้ะ
ฉันน่าจะรอ กว่านี้จ้ะ
ไม่เป็นไรจ้ะ
ฉันอาจจะรีบไปหน่อยจ้ะ
ก็ถือว่ารู้จักกันเร็วจ้ะ
อะไรอ่ะ
ขอไปดูได้ไหมจ๊ะถ้าพี่จะไปเล่นนะจ๊ะ
ได้จ้ะไม่มีปันno pampers
no pampers แสดงว่าเลอะเลยนะจ๊ะอย่างนี้
ไม่ได้ล้างหลายวัน ไม่ใช่จ้ะ
ปกติมันจะไปที่ไหนจ๊ะตรงไหนจ๊ะ
I don't know จ้ะ
ก็คือต้องยืนรออยู่อย่างนี้เป็นคนที่ไม่มีอะไรจะทำกันอยู่ตรงนี้เลยใช่ไหมจ๊ะ
ใช่จ้ะ
แม่นแล้วจ้ะ
ดีจังเลยจ้ะฉันก็ชอบเหมือนกันจ้ะแบบว่ายืนแบบดี
ถ้างั้นเราก็เดินคุยด้วยละจ้ะถ้างั้นจะได้มีอะไรทำ
ฉันเดินมาแล้วจ้ะฉันเดินกลับจ้ะได้จ้ะฉันเฉยๆจ้ะ